สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเรามารีวิวคีย์บอร์ดกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ Fantech MK857 นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับจากทาง Fantech นะครับที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้รีวิวแล้วได้ใช้งานกันนะครับ สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ Fantech MK857 นะมีความพิเศษตรงที่เป็นในส่วนของคีย์บอร์ด 60% นะครับนั่นก็คือจะมีในส่วนของแค่ 60% ของคีย์บอร์ดเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่มีตัวที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับสายพกพาและคีย์บอร์ดตัวนี้นะมีความพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของคีย์บอร์ดตัวนี้เลยก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถ hot swap ได้นะครับผมหรือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยที่ไม่ต้องบัดกรีนะครับโดยแค่ในส่วนของการเปลี่ยนสวิตช์นี่คือสามารถถอดออกแล้วก็ใส่สวิตช์ใหม่ลงไปให้เข้าล็อกก็คือสามารถใช้ต่อได้เลยนะครับก็เป็นคีย์บอร์ดที่สามารถ custom ได้ครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้มาพูดถึงในส่วนของ unbox ก่อนละกันนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด2สีนะครับโดยจะมีสีขาวและสีดำนะซึ่งตัวที่ผมได้มาในวันนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสวิตช์เนี่ยมี2แบบด้วยกันก็คือเป็น Blue Switch แล้วก็ Red Switch ซึ่งตัวที่ผมได้มาเป็น Red Switch นะครับพอเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะเจอในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับที่อยู่ในส่วนของตัวถุงพลาสติกนะครับเป็นตัวซีลเอาไว้นะครับผมปิดเอาไว้อย่างดีนะครับเมื่อเอาตัวคีย์บอร์ดออกมาแล้วก็เรียกว่าคีย์บอร์ดค่อนข้างเล็กแหละนะครับปกติผมก็จะเป็นคนที่ใช้คีย์บอร์ดก็เป็น full เป็น 100% นะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้จับในส่วนของคีย์บอร์ด 60% นะครับผมก็เรียกได้ว่าเล็กดีนะพกพาสะดวกนะฮะและในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใบรับประกันนะโดยคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับถ้าเกิดเสียเนี่ยคือส่งเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีเลยนะครับไม่ต้องส่งซ่อมมีประกันให้2ปีนะครับผมและอย่าบอกว่าจริงๆมันมีในส่วนของตัวดึง keycap ด้วยนะครับแต่ว่าผมเปิดไม่สุดนะเลยไม่เจอแต่ว่าจริงๆมีอยู่ในกล่องด้วยนะครับตามรูปเลยนะครับโทษที <laughs> แล้วจะมีในส่วนของสายเคเบิลนะครับที่เป็นสาย Type C นะครับโดยสามารถถอดออกจากคีย์บอร์ดได้เลยนะครับคือไม่ได้เชื่อมติดกันนะฮะสามารถถอดเก็บได้คือสามารถเอาไว้พกพาได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยสำหรับสายพกพานะแล้วก็มีในส่วนของระบบไฟ RGB Backlighting นะครับโดยส่วนตัวเท่าที่ผมลองไฟมาคือไฟเรียกได้ว่าค่อนข้างสว่างเลยแล้วก็เรียกได้ว่ามีโหมดให้ปรับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไว้ค่อยพูดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่บอกไว้ก่อนนะคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะมีแค่เป็นคีย์ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับไม่มีภาษาไทยนะสำหรับใครที่ไม่ถนัดคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษนะครับก็ถ้าเกิดซื้อมาใช้แล้วก็อาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยนะฮะแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่ใช้คีย์บอร์ดแบบพิมพ์บ่อยๆอยู่แล้วหรือว่าใช้จนชินแล้วผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เมื่อนำคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับพอเสียบสายปุ๊บนะครับก็จะมีไฟออกมาให้เห็นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าไฟค่อนข้างสวยมากๆนะครับคือเรียกได้ว่าไฟแรงนะครับสีสันสวยงามนะครับเรียกว่าใครชอบสายแบบ RGB อะไรแบบนี้ไฟสวยๆไฟไล่ๆสีอะไรอย่างนี้บอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ และจากการที่ผมลองกดปุ่มนะครับสำหรับในส่วนของ Red Switch นะก็เรียกได้ว่าเป็นสวิตช์ที่เบาคือผมชอบสวิตช์เบาๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครชอบแบบเป็นแบบ Mechanical แบบ Blue Switch แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยก็สามารถจัดมาได้นะอันนี้แต่ผมชอบ Red Switch นะครับเป็นการส่วนตัวอันนี้ เพราะว่าชอบเบาๆนะครับกดเบาๆหน่อยส่วนสัมผัสที่ผมได้กดเนี่ยผมคิดว่าการกดอาจจะต้องใช้แรงกดมากกว่าสวิตช์อื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่าง Red Switch ที่ผมใช้อีกตัวนึงเนี่ยที่เป็นคีย์บอร์ดที่ผมใช้เป็นคีย์บอร์ดหลักเนี่ยก็จะกดไม่แรงเท่านี้นะจะไม่ต้องใช้แรงเท่านี้นะผมว่าตัวนี้ใช้แรงกดมากกว่าประมาณคลิกหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้มากกว่าเท่าไหร่นะโดยส่วนตัว ในส่วนของโปรแกรมนะครับเมื่อติดตั้งในส่วนของคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วนะครับสำหรับ MK857 เสียบเข้าคอมแล้วนะครับก็โหลดโปรแกรมมานะครับเมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็จะเห็นเลยว่าจะมีในส่วนของการปรับ custom ปุ่มนะครับของตัวคีย์บอร์ดนี้คือปรับได้ทุกปุ่มนะคือแต่ละปุ่มเนี่ยจะปรับเป็นอะไรก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจเลยนะครับก็คือสามารถปรับแต่งได้เต็มที่สำหรับใครที่เป็นสาย custom เนี่ยผมว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเพราะว่าราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะ พูดเรื่องราคานิดนึงนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,490 บาทนะสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับและขอพูดในส่วนของไฟกันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่มีโหมดไฟให้เลือกเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ไฟให้ดูเลยว่าแต่ละโหมดมีอะไรบ้างนะครับก็ขึ้นภาพให้ดูก็เทียบกับคีย์บอร์ดว่าภาพโปรแกรมกับคีย์บอร์ดนะครับตามโหมดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามนี้เลย ซึ่งในแต่ละไฟนะครับก็สามารถปรับในส่วนของการ ไปทางซ้ายไปทางขวาออกตรงกลางนะครับหรือว่าเลือกสีแล้วโหคือเป็นคีย์บอร์ดที่ปรับไฟได้ดีมากๆ <laughs> คือเรียกได้ว่าชอบเลยนะครับโหมดเยอะด้วย ถูกใจถูกใจ ก็คือสามารถ manual ได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับและสำหรับรูปทรงของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็เป็นรูปทรงที่ใช้ค่อนข้างง่ายนะใช้สะดวกนะเพราะมันเป็นคีย์บอร์ดที่ตัวค่อนข้างเล็กนะฮะแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดที่จะมีในส่วนของการวางมือเนี่ยที่จะเงยหน้าขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้เราเนี่ยวางมือได้สะดวกขึ้นเพราะว่าในตัวคีย์บอร์ดเนี่ยไม่มีในส่วนของตัวขาตั้งที่ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยงัดขึ้นมาไม่มีนะครับอันนี้คือมันจะ ปรับขึ้นมาให้ประมาณ1ระดับนะครับให้เราสามารถวางมือได้ง่ายขึ้นนะครับผมคือมันไม่ได้ราบลงไปนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับผมที่ไม่เคยใช้นะโดยส่วนตัวไม่เคยใช้คีย์บอร์ดตัวเล็กประมาณนี้นะก็พอลองใช้ดูผมก็คิดว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะเหมาะกับคนเล่นเกม FPS แบบผมเพราะว่าบางทีเราต้องการที่สะบัดเมาส์ที่ขยับเมาส์อะไรแบบนี้นะครับผมว่าคีย์บอร์ดตัวประมาณเนี้ย 60% เนี่ยก็น่าเป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่ตอบโจทย์ในการเล่นเกม แบบผมเนี่ยคือเหมาะมาก FPS เนี่ยเพราะเราต้องการสะบัดเมาส์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ดที่ดีครับดีงามและไฟสีสันสวยงามมากยอมรับเลยครับในราคา ไม่ถึง 1,500 เนี่ยโอ้โหไฟขนาดนี้คือสุดยอดจริงๆอันนี้ยอมรับเลยก็เรียกได้ว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับสาย custom นะครับและสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ custom แบบผมมาลองใช้ดูก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ไซส์มินิสีสันสวยงามไฟ RGB เทพซ่ามากๆนะครับแล้วก็การตอบสนองการกดอะไรต่างๆคือดีนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Fantech อีกหนึ่งรอบนะครับที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้เราได้ใช้กันนะครับผมขอบคุณมากจริงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวคีย์บอร์ดในส่วนของ Fantech MK857 นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ